ค่ะ หมอป้อสตอรี่นะคะ เพจหมอภูมิแพ้หมอฉัฐฐิมาค่ะ เป็นกุมารแพทย์นะคะ โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันค่ะ วันนี้นะคะป้าหมออยากจะมาเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโควิดของเด็กๆกันค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยพบว่าโควิดในประเทศไทยเนี่ยเป็นโอไมครอนแล้วนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งเป็นข้อมูลที่เผยแพร่ออกมาของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เองนะคะ จริงๆแล้วอาการโอไมครอนในเด็กๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะอาการไม่ได้รุนแรงมากนะคะ เด็กๆจะมีไข้ มีไอ น้ำมูกนะคะ เจ็บคอ บางรายเนี่ยอาจจะมีท้องเสียแล้วก็ถ่ายเหลวได้ ซึ่งไข้เนี่ยน่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะผ่านพ้นช่วงที่จะวิกฤตได้ไปนะคะ ถ้าเด็กๆกินข้าวได้นะคะ น้ำมูกเจ็บคอเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถรักษาตัวที่บ้านได้นะคะ เฉพาะในรายที่ซึมลงกินข้าวไม่ได้นะคะ ไข้สูง ถ่ายเหลว อาเจียนมากนะคะ ซึ่งมีภาวะขาดน้ำเนี่ยตรงนี้เนี่ย เออแล้วก็มีหายใจเหนื่อยด้วยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเด็กๆจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ จะบอกว่าถึงเด็กๆจะหายป่วยแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ป้าหมอเนี่ยอยากที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับภาวะที่เกิดตามหลังของการติดเชื้อโควิด ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะคะ MIS-C MIS-C ย่อมาจากอะไรนะคะ MIS-C ย่อมาจาก Multiple นะคะ ตัว M นะคะ ตัว I ก็คือตัวของ Inflammatory นะคะ S ก็คือ Syndrome in Children นะคะ เต็มๆก็คือ Multiple Inflammation นะคะ Syndrome in Children นะคะ กลุ่มอาการเนี้ยพบได้ค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ แต่ถ้าพบมาเมื่อไหร่เนี่ยมีความรุนแรงของโรคที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มันจะเป็นการอักเสบของอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกายพร้อมๆกันนะคะ MIS-C เนี่ยมักจะเจอในเด็กแล้วก็ในกลุ่มของผู้ใหญ่อายุน้อยๆนะคะ ก็คือกลุ่มของเด็กวัยรุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งมักจะพบในคนอายุที่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี และพบหลังจากการติดเชื้อโควิดไปแล้วนะคะ สองถึงหก สัปดาห์ทำไมถึงทำให้เกิดแบบนี้ ยังไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนเนี่ยเข้าใจว่าโควิดทำให้เกิดขบวนการแทรกซ้อนหรือว่าเป็นขบวนการข้างเคียงของการอักเสบอย่างไร แต่เราพบว่า MIS-C เนี่ยมักจะพบตามหลังที่การติดเชื้อโควิดมา การอักเสบของอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายเนี่ยสามารถเจอได้หลายอวัยวะพร้อมกันนะคะ โดยเกณฑ์การวินิจฉัยของ MIS-C ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องจะต้องพึงตระหนักเอาไว้ว่าลูกเราหายป่วยแล้วนะ แต่ว่าถ้ามีอาการเช่นนี้นะคะ ให้รีบกลับมาพบแพทย์โดยด่วนเลย ข้อที่หนึ่งมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือมีไข้สูงนะคะ ในช่วง สองถึงหก สัปดาห์นะคะ หลังจากหายป่วย ถ้าไข้สูงเนี่ยเกิน สามสิบแปด องศานะคะ โดยที่เป็นไข้เนี่ยนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่วมกับมีอาการดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ มีเรื่องของท้องเสียถ่ายเหลวนะคะ ซึ่งเราคงต้องมาดูก่อนว่าเด็กๆเนี่ยไม่น่าจะใช่ลักษณะของลำไส้อักเสบนะคะ ข้อที่สองเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการอักเสบของลำไส้นะคะ ข้อที่สองเนี่ยเด็กๆอาจจะมีผื่นขึ้นตามตัวได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของเส้นเลือดอักเสบนะคะ อันที่สามเนี่ยก็คือจะเป็นระบบของหัวใจนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นเป็นอาการข้างเคียงอาการแทรกซ้อนที่มากที่สุดนะคะ เด็กๆจะบ่นว่ามีอาการไอหายใจเหนื่อยหายใจไม่อิ่มชีพจรเต้นเร็วนะคะ กลุ่มอาการพวกนี้เนี่ยแสดงว่ามันมีการอักเสบโดยเฉพาะในส่วนของกล้ามเนื้อหัวใจเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ระวังและต้องมีภาวะแทรกซ้อนที่เจอได้มากที่สุดนะคะ ภาวะที่สี่เนี่ยก็คือมีเรื่องของไตอักเสบพวกนี้อาจจะเจอได้นะคะ มีเรื่องของทางเดินหายใจเนี่ยอักเสบปอดอักเสบขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไอหายใจเร็วได้เหมือนเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีภาวะนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เราลูกเราเนี่ยเพิ่งหายป่วยให้ระวังภาวะนี้เด็ดขาดนะคะ ภาวะนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอไม่ค่อยบ่อยนะคะ ถามว่า ซี ดี ซี ของอเมริกาเองเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะภาวะนี้จะเจอเมื่อไหร่นะคะ มักจะเจอในหนึ่งคนต่อ สามถึงสี่พัน รายของผู้ป่วยโควิดนะคะ แล้วถามว่าเราจะเจอในกลุ่มอาการเด็กของผู้ไหนบ้างล่ะที่มันจะเจอบอกว่ามันจะเป็นในเด็กทั่วๆไปได้เลยที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือมักจะเจอในเด็กผู้ชายนะคะ แล้วก็เจอใน เด็กอ้วนๆหน่อยนะคะ ก็มักจะเจอได้โดยอายุเฉลี่ยที่จะเกิด MIS-C เนี่ยอยู่ที่อายุประมาณ เก้าถึงสิบ ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอันนี้คือค่าเฉลี่ยตรงข้อมูล แต่ถามว่าแม้ว่ามันเป็นภาวะที่เราเจอไม่บ่อย แต่มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่นะคะ จะต้องระมัดระวังหลังจากที่หายป่วยไปแล้วเนี่ย เราจะต้องระวังภาวะนี้ ถ้าเกิดภาวะนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย หรือมีภาวะไข้ขึ้นมาอีกหลังจากที่เราหายป่วยจากเรื่องของโควิดเนี่ย จะต้องรีบมาหาคุณหมอกันเลยนะคะ ถามว่าโรค MIS-C เนี่ยจะป้องกันได้ยังไงบ้างนะคะ ป้าหมอบอกได้เลย MIS-C ป้องกันได้โดยการรับวัคซีนนะคะ พบว่าข้อมูลของวัคซีนไฟเซอร์นะคะ ในเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีเนี่ยที่ฉีดไปแล้วกันตั้งแต่ปีที่แล้วของอเมริกาเนี่ย แล้วก็มีการฉีดในประเทศไทยไปแล้วเนี่ย สามารถป้องกันการเกิด MIS-C ได้นะคะ มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆเนี่ยที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ป้าหมอแนะนำว่าควรจะรีบไปรับวัคซีนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ลดความรุนแรงนะคะ แล้วก็อาจจะมีการป้องกันเรื่องของ MIS-C ได้ด้วยค่ะ โอเค วันนี้ป้าหมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ